ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับนี้ครับนัทก็จัดส่งนะครับทั้งหมดสองรายการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายการแรกนะครับเป็นอิสกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับตัวขายประจำของทางร้านเรานะครับตัวนี้ปรับสภาพนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเช็คระบบโฟวินนะครับเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับเช็คลูกหมากให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จัดส่งนะครับให้ เอฟ ซี นะครับที่อำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพร้อมกับอุปกรณ์นะครับสามชิ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับโรตารี่นะครับนาซานะครับสีฟ้านะครับตัวนี้ขึ้นรถให้เรียบร้อยนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพนะครับได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับตัวนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นผานพวนนะครับของนาซาเรียกว่าจัดของชุดของนาซาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับของตัวนี้ นะครับ ผานพวนก็จะเป็นผานห้าใบยี่สิบสอง นะครับรถเช็คพร้อมใช้สวยๆครับจดทะเบียนปีหกหนึ่ง นะครับพร้อมจัดส่งครับพร้อมส่งมอบนะครับอ่ะช่างน้อยครับขึ้นรถได้เลยนะครับขอระบบไฟนะครับระบบแต่นะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังเสียงหน่อยนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับก่อนที่รถจะออกนะครับจัดส่งนะครับระบบไฟนะครับติดปกตินะครับ อ่ะยกเกียร์หน้าครับระบบแต่ติดปกติครับ มีดเร็วครับหางครับ อ่านะครับ ตรวจเช็คระบบเรียบร้อยครับตัวนี้ก็จบในงบที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับไม่รวมโรตารี่นะครับ ส่วนโรตารี่ก็ ราคาตัวละ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เพิ่มต้องหากนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับสาวกนะครับแฟนแฟนพันธุ์แท้นะครับของอิเซกิก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับรถจะเข้าอีกทีก็ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ไปปลายเดือนนะครับไปปลายเดือนนี้นะครับเข้าทุกเดือนนะครับอิซากินะครับมีเข้าทุกเดือนนะครับตัวนี้เกาะเป็นหางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับขึ้นรถพร้อมอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองสินค้าจากทางทีมงานเรานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับก็จัดส่งนะครับเป็นรายการที่สองนะครับของวันนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่อำเภอคำชะอีนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ตัวนี้ปรับสภาพใหม่นะครับ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับทำสีหางนะครับ พร้อมแถมนะครับแถมแถมแถม ที่ใส่กระติกน้ำนะครับ อย่าลืมแนวใส่กระติกน้ำแล้วได้หนิมันสีเฮียได้หนิแนวใส่กระติกน้ำเราเนี่ย อันนี้จัดส่งนะครับคำชะอีมุกดาหารนะครับลูกค้ามาวางเงินไว้ทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้ไปพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นครับปรับสภาพเก็บงานให้สวยๆนะครับรอบคันเช่นเคยนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่นะครับเก็บสีใหม่นะครับรอบคันนะครับตรวจเช็คเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับคันนี้เช็คแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากซิ่งท่อซิ่งให้นะครับจากณัฐแทรกเตอร์เหมือนเดิมนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับสวยๆครับพร้อมกับโรตารี่ใหม่นะครับสยามสโตล่านะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ